สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกม Friv กันอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเลือกเกมกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเล่นเกมเราจะมาลองวัดความรักกันก่อนค่ะ นี่ใช่อันนี้เลยนะคะ กด play ค่ะ โหลดดอลลาร์ซี่นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองกับอีกคนนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะ ค่ะเราจะมาลองวัดสองคนนะว่าเรากับใครแล้วจะได้เยอะกว่านะคะ ได้แค่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเหรอ ทำไมมันได้เท่าเดิมเลยอ่ะ โอเคค่ะ อีกคนนึงนะคะก็จะเป็นดูซิ อันนี้จะเท่าไหร่ ทำไมอันนี้มันเยอะจังอะ ทั้งๆที่เราแบบเหมือนเลิกกับฟิงไปแล้วนะ แล้วเราก็ชอบพี่ไม้หอมอยู่ แต่ทำไมอะ ทำไมอะ ทำไม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันเลยดีกว่า เราจะเอาเป็นเกม เกม อันนี้คือถือกล้องถ่ายเองก็อาจจะลำบาก ถ้าอย่างนั้นเกมที่จะเล่นวันนี้ขอเป็นแนวผู้หญิงผู้หญิงก็แล้วกันนะคะ เป็นเกมนี้เลยนะคะ จะเป็นเกมแต่งตัวพวกวันฮาโลวีนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันดูซิจะแต่งได้สวยขนาดไหน รอโหลดแป๊บนึง นี่เมียจ๋า ใครมาถ่ายแล้วน่ะ เราจะดังแล้วนะ จับหัว โอเคค่ะ ก็จอเริ่มก็จะเป็นแบบนี้กดเพลย์เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นผมนะคะ ตอนแรกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โลนมาก เดี๋ยวเราจะแต่งเป็นอะไรก่อนดีนะ เป็นสาวน้อยฟักทองก็แล้วกันเนาะ ก็ต้องลากผมมาแบบนี้นะคะ ก็ต้องมีด้านหลังนิดนึง ไม่มีก็ไม่สวย โอ้โห ไม่สวยเลยเอาใหม่ กด รีเซ็ต ตรงนี้เพื่อเอาใหม่นะคะ โอเค ถือกล้อง โอเค งั้นจะเอาทรงผมเป็น ทรงเอาเป็นผมนี้นะคะ เราไม่แต่งฟักทองและเอาสวยๆก็แล้วกันเนาะ จะเป็นทูตน้อยใจดีนั่นเองนะครับ ทำไมต้องคละด้วย โอเค ตรงนี้ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ พอเอาไปใส่แล้วเนี่ยก็จะเลือกสีได้ เราจะเป็นยมทูตน้อยแต่ว่าแบบใจดีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี เอาสีแดงนี้เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยน อันนี้ดูโหดนิดนึงอ่ะ ว้ายไม่ใช่ละ อันนี้สิ เราต้องคลิกที่ผมก่อนเพื่อจะเปลี่ยน โอเค อืม มีสีแดงแบบแจ๊ดจ๊าด โอเค อันนี้ก็ได้เนาะ ดูสว่างสวยดี แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ผ้าคลุมอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราเลือกผ้าคลุมกันดีกว่า เอาอันนี้แหละ แล้วก็ สามารถกดให้ผมมาอยู่ด้านหน้าโดยการคลิกที่ผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาสี แดง เนาะ เหมือนแวมไพร์เลยอะ ชุด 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 ชุดเหรอ ลองใส่ชุดนี้สิ ก็สวยอยู่ ขอเป็น ขอเป็นลาย เดี๋ยวเราต้องใส่สีก่อนนะคะ โอ้โห ทำไมมันดูอ้วนจังเลยอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ช่วย ไม่ช่วย งั้นเราต้องเลือกเป็นเสื้อกางเกงเอานะคะ เพราะว่าเสื้อ เสื้อจะมีเยอะอยู่นะ จ้าดา แต่งเสร็จแล้วนะคะ มีแต่งหน้าด้วยนะ นี่ก็เป็นไงก็จะเป็นเด็กน้อยยมทูตใสๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปกันนะคะ บ๊ายบาย